มันเป็นจุดที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนมันกดดันมากๆเลยนะครับ ในวันที่วันนี้เรามีอาหารอร่อยๆกิน มีน้ำสะอาดๆดื่ม หรือมี แบบห้องน้ำดีๆอยู่ แต่ว่าวันเนี้ย ไม่มีละ วันนี้ไม่มีแล้วครับ วันนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือแบบสิ่งเดียว
15 minutes. So feel free to take photos with the light up to stand in solidarity with refugees. So thank you once again to Siam Paragon for your support on this important international day. ช่วงเวลาต่อจากนี้เปิด
ครับผมได้ครับวันนี้ก็มาร่วมงานกับทาง UNHCR นะครับผมซึ่งวันนี้เรามาเรียกว่ามาพูดถึงในเรื่องของผู้ลี้ภัยกันนะครับผมจริงๆก็อยากจะรณรงค์ครับวันนี้เราก็มาช่วยกันในเรื่องของผู้ลี้ภัยขออนุญาตพูดถึงผู้ลี้ภัยก่อนแล้วกันนะครับผมจริงๆคือผู้ลี้ภัยนะครับผมมีทั่วโลกนะครับผมมีหลายคนมากนะครับผมที่ต้องการความช่วยเหลือเองนะครับผมผู้ลี้ภัยเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เจอภัยพิบัติต่างๆนะครับผมความรุนแรงต่างๆสงครามเองหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับสิทธิมนุษยธรรมเองนะครับผมซึ่งต้องการความช่วยเหลือมากๆนะครับผมลองจินตนาการดูนะครับผมถ้าวันหนึ่งนะครับผมเราเนี่ยเหมือนกับว่า เจอประสบปัญหาภัยต่างๆเนี่ยครับผมแล้วเราจะต้องแบบว่าเก็บของหนีเลยแต่มันเป็นระยะเวลาสั้นมากๆอาจจะเป็นแค่ชั่วโมงเดียวหรือเพียงแค่10นาทีเท่านั้นแต่ในขณะเดียวกันณตรงเนี้ยครับผมเราอาจจะมีอาหารดีๆอาหารดีๆทานนะครับผมหรือว่าเราจะมีเรียกว่า บ้านแบบที่นอนอุ่นๆหรือห้องน้ำดีๆน้ำสะอาดๆแต่ว่าในวันหนึ่งถ้า อยู่ๆคือหายไปแล้วในชั่วโมงเดียวนี้คือมันหายไปเลยจริงๆนะครับผมเนี่ยครับคือผู้ประสบภัยที่ประสบปัญหาเหล่านี้นะครับผมจริงๆก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนวันนี้เองนะครับผมทาง UNHCR นะครับก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์ต่างๆของภาพยนตร์นะครับผมที่เกี่ยวกับผู้ลี้ภัยเองนะครับผมในเรื่องของผู้รณรงค์ในการที่ในเรื่องของผู้ลี้ภัยเองหรือว่าในเรื่องของเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยเองเลยนะครับผมมาฉายนะครับผมณที่นี่นะครับผมตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่20มิถุนายนนี้นะครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมเรียกว่ามาร่วมรณรงค์กันมาคนละไม้คนละมือบางคนอาจจะออกแรงบ้างหรือบางคนอาจจะในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของการบริจาคต่างๆอะไรเงี้ยครับผมมาช่วยรณรงค์ในเรื่องของผู้ลี้ภัยกันนะครับ
แล้วในฐานะเป็นตัวแทนของ UNHCR เซนมีมุมมองในเรื่องของการอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของการเข้าช่วยเหลือแบบนี้ยังไงบ้าง
ครับ จริงๆอยากเห็นครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับจริงๆในเรื่องของผู้ลี้ภัยเองเราก็จะประสบปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับมีตั้งแต่เด็กเลยจนถึงผู้ใหญ่เองความเท่าเทียมเองต่างๆด้วยครับในเรื่องของแบบว่าอาหารเองอะไรเองหรือว่าในเรื่องของสิทธิ์ต่างๆเพราะเป็นผู้ลี้ภัยเองผู้ลี้ภัยบางท่านเนี่ยก็อาจจะแบบว่าในเรื่องของสิทธิ์ต่างๆอาจจะไม่100%หรือว่าเด็กเองก็แล้วแต่อย่าง UNHCR ครับในประเทศไทยเองในไทยแลนด์ของเราเองเนี่ยครับผมก็มีในการที่ช่วยเหลือเด็กในเรื่องสิทธิ์ของการที่ได้บัตรประชาชนเองในสิทธิ์ต่างๆเองหรือในเรื่องของที่อยู่อาศัยในเรื่องอาหารในเรื่องน้ำเองมากๆครับผมจริงๆก็อยากจะช่วยทุกคนในส่วนตัวเซนเองเราเองเป็นศิลปินนักแสดงครับผมก็อยากจะเหมือนรณรงค์เองอยากจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆครับผมที่บอกทุกๆคนว่า ประสบปัญหาจริงๆนะครับผมอยากให้คนช่วยจริงๆจริงๆคือถ้าบอกเป็นตัวเลขนิ่งเนี่ยไม่ได้เลยแต่ผมกล้าบอกเลยว่าผู้ประสบปัญหาในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆเองหรือในเรื่องของเป็นผู้ลี้ภัยต่างๆเองเนี่ยมีมากกว่า100 ล้านคนนะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยมือกันจับมือกันนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่แค่เพียงประเทศไทยประเทศเดียวนะครับเรามีประสบปัญหาเนี้ยทั้งโลกเลยทั้งโลกเลยนะครับประมาณนั้นครับ
ด้วยความที่ว่ามันเป็นเทศกาลภาพยนตร์เนาะเรามีหนังห้าเรื่องเซนได้มีโอกาสได้ชมก่อนอะไรบ้างไหมแบบได้ดูหนังไปแล้วบ้างหรือเปล่า
ครับ จริงๆจริงๆบางเรื่องเรามีโอกาสได้ติดตามครับผมมีโอกาสได้ติดตามมาก่อนหน้าแล้วอะไรเงี้ยหลายๆเรื่องทั้ง5เรื่องนี้น่าสนใจทั้ง5เรื่องเลยนอกจากว่าหลายๆคนบอกว่าตอนแรกคือฉันอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของผู้ลี้ภัยเองลองมาดูครับผมหลายๆคนมาดูอาจจะมาสร้างความสนุกมาสร้างความบันเทิงและอยากให้ดูกิมมิคนะครับผมสอดแทรกเนื้อหาต่างๆที่เขาพูดถึงในเรื่องของผู้ลี้ภัยเองในภาพยนตร์ทั้ง5เรื่องเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนมาจริงๆ12-15 มิถุนายนนี้นะครับผมรับรองว่าทุกๆคนเนี่ยจะได้เรียกว่าทั้งความสนุกเองนะครับความรู้เองสาระต่างๆเองแล้วก็เรามาเข้าใจนะครับผมในเรื่องผู้ลี้ภัยหลายๆคนอาจจะเข้าใจเหมือนผมและอยากจะมาร่วมรณรงค์กันมาร่วมช่วยเหลือกันหรือมาบริจาคเล็กๆน้อยๆนะครับผมกับผู้ลี้ภัยเพราะผมเชื่อว่าแค่คนละไม้คนละมือครับผมอาจจะแค่1 บาทเท่านั้นแหละแต่ถ้าเราช่วยแรงกันเยอะๆเนี่ยครับเราจะมีแรงมากๆที่ช่วยได้ทั้งโลกเลยนะครับในเรื่องของผู้ลี้ภัยหรือในนโยบายต่างๆของ UNHCR เองถ้าใครรู้สึกว่าไม่รู้ว่ารายละเอียดอยากจะไปติดตามทางไหนครับผมเข้าไปเลยนะครับผมที่ UNHCR เองนะครับเข้าไป search เลยนะครับผมใน Google ก็ได้นะครับผมจะมีข้อมูลมากมายครับผมหรือว่า UNHCR Thailand เองนะครับก็เข้าไป search นะครับผมดูข้อมูลต่างๆของในเรื่องภาพยนตร์นี้เองหรือในเรื่องของการที่รณรงค์ของเรื่องผู้ลี้ภัยเองการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยเองด้วยนะครับ
โอเคขอคำถามสุดท้ายค่ะ
ครับ
ในห้าเรื่องที่เซนดูอ่ะมีเรื่องไหนที่อินเป็นพิเศษเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันแบบมันเป็น based on true story เนาะเราอินเรื่องไหนเป็นพิเศษ
จริงๆจริงๆถ้าเรื่องที่เล่ากันถึงเนี่ยนะครับจะมีเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับแบบเป็นนักฟุตบอลเองที่เกี่ยวแบบว่าเหมือนเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยเองเขาก็สู้ขึ้นมาอันนี้ก็สนุกมากๆนะครับผมอยากให้ทุกคนจริงๆเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะในเรื่องของแบบว่าการใช้ชีวิตเองด้วยนะครับผมจริงๆทุกเรื่องทั้ง5เรื่องเนี่ยดีหมดเลยแต่อยากให้ทุกคนติดตามทุกเรื่องเลยจริงๆนะครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า 12-15 นี้นะครับผมรับรองว่าคุณจะได้ทั้งแรงบันดาลใจเต็มๆแน่นอนนะครับแล้วก็มาร่วมช่วยกันนะครับเรื่องของผู้ลี้ภัยด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เขาจะขอสั่งเป็นผลงานใช่ไหมคะ
ได้ครับ ได้เลยครับ
นะ
ครับผมตอนนี้นะครับผม on air อยู่เลยนะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ดวงใจเทวพรหมนะครับผมตอนนี้เป็นใจพิสุทธิ์นะครับผมก็เป็นน้องนะครับผมของคุณรณจักรเองนะครับผมลูกของคุณชายรณพีนะครับผมตอนนี้กำลังเข้มข้นนะครับผมเราก็เรียกว่ามากันได้แบบ เรียกว่าเป็นช่วงแบบว่าช่วงปลายแล้วช่วงปลายของเรื่องแล้วนะครับผมจริงๆเรื่องนี้ถ้ากลับบ้านเจอผมอย่างที่บอกนะครับผมแต่เดี๋ยวอยากให้ติดตามนะครับผมทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นใจพิสุทธิ์เองแล้วต่อไปเราเจอกันในนะครับผมดุจอัปสรนะครับผมเจอคุณภูมิแทบทุกตอนนะครับแทบทุกตอนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อในเรื่องพรชีวันเองนะครับผมก็ อันนี้ก็ว่านางเอกผมอยู่เรื่องนั้นนะครับผมพรชีวาเองก็อยากให้ทุกคนติดตามกันทั้งเรียกว่าทั้ง 5 เรื่องเลยนะ จริงไปดูย้อนหลังด้วยก็ได้นะครับผมในของทางช่อง 3 เองนะครับ3พัทเองหรือว่าตอนนี้ก็ on air Netflix ด้วยนะครับผมตั้งแต่ละออจันทร์ขวัญฤทัยใจวิสุทธิ์ดุจอัปสรพรชีวันนะครับผมทั้ง 5 เรื่องเองหรือว่าถ้าเป็นงานเบื้องหน้าเองก็จะมีเป็นรายการครับ T-Pop Stage Show นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามยัง on air ในทุกวันพฤหัสนี่แหละครับนะครับผมก็หรือว่ายังมีงานที่ยังไม่ on air Happiness ครับเป็นซีรีส์รีเมคเกาหลีนะครับผมก็ใกล้แล้วนะครับผมตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วนะครับผมก็เป็นช่วงตัดต่ออยู่นะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันหรือว่างานเบื้องหลังเองตอนนี้ Dream ครับทางช่อง 3 นะครับ on air อยู่เมื่อคืนเลยวันพุธนะครับผมเป็นเรียกว่าอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะครับผมเป็นผู้จัดในเรื่องนี้ก็ขอทุกคนติดตามด้วยมาลุ้นกันนะครับผมว่าเขาจะฝันเขาจะรักกันในฝันและจะรักกันในชีวิตจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าปิ่นภักดิ์เองนะครับผมของน้องฟรีนเบกกี้นะครับผมก็นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในโค้งสุดท้ายแล้วฝากติดตามกันเหมือนกันนะครับผมปิ่นภักดิ์กำลังจะ on air แล้วครับอยากให้คนเป็นกำลังใจกันช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมทั้ง Dream แล้วก็ปิ่นภักดิ์หรือว่าจะไปดูย้อนหลังเองที่ก็ยังทาง YouTube Idol Factory เองว่าจะเป็นลางสังหรณ์แอบหลงรักเองหรือว่า Gap The Series ที่สีชมพูเองนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภาพนิ่งกล้องไหนไหมคะ